สวัสดีค่ะช่องโยริจิเกมเมอร์ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะฟ้าใสก็จะมาเล่นเกม Free Fire ครับผม Free Fire ยังไงอ่ะ ก็แบบกลับมาอีกครั้งนะฮะกับการเล่น ครับผม Free Fire เล่น Free Fire อี พี ที่สามครับผม เออ มันโหลดตั้งนานนานมากแม่ เออเฮือโคตรนานเลยบอกเลยอ่ะ เออเฮือ มาดูกันว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะคะ มาดูกันเลยนะฮะ นะฮะ โอ้มันเล่น Free Fire นานมากมากๆเลย หลายวันมานี้นะคะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่นนะฮะ เราจะเราจะมา โชว์ฝีมือกันอีกครั้งครับผม เราจะมาเล่น สี่สี่ เกาะสวรรค์ครับ มันมีท่าใหม่แล้ว ไอ้ท่าถือถ้วยรางวัลอะ แล้วเราก็ได้อะ ยังไม่ได้ค่ะ ไอ้แกได้นะคะ โยริจิหนึ่งเก้าแปดหกครับผม ไม่ แล้วฝันว่าเราได้ท่านั่งบัลลังก์เฉยจริง อันนี้ไม่ได้โกหกเลย ไม่โกหก เอ้ยผิดจุดด้วยชอบทีแรงไปเลยจะหรอ จองดีฮะ จะรออีหยังครับผม ไม่ ไม่เรียกได้เหรอ อะไรครับเนี่ย อยากส่งเข้ามา ถือปืนดีฮะจะรออะไรครับผม เออ อ่ามีคนชื่อมิสลีด้วยเอ้ย สวัสดีครับ เออ นั่นน่ะเหรอ หนึ่งรอบฮะ อุ้ย เฮ้ย ได้ปืนฮะ เฮ้ย โอเค ช้าฉันไปแล้วค่ะ เออสิ่งที่เราตามหา ไปดิฮะจะรออะไรครับผม ยิงเต็มๆครับผม ยิงคน หัวเพื่อน <laughs> ทำได้โอเคมังกรฟ้าแล้วก็ท่าบัลลังก์ท่าปักธงท่า ลงแรงครับผมอีอี ไม่ว่าจะได้ มันจะเอาบนนี้แล้วอ่ะ ไม่ เออมันกว้างจังเลยอ่ะ แพ้อีกแล้วอ่ะ เออตายอุ้ยตายอุ้ย ทั้งหมดสองรอบนะคะ ไม่ไม่ช่วยเลยเหรอ นะ
เฮ้ย
หึ
ไปไหนเนี่ย เอาวิกวิกกันไหม ไปไหนเนี่ยเธอไอ้เดี๋ยวนอนนี่เหรอเมื่อคืนนะ เขาไม่นอนเมา เอาวิกมา ไปไหนเธอไปไหนเนี่ยอาป๋า
โรงพยาบาล
ฉีดยา โรงพยาบาลอะไร
มัน
ธัญญาเหรอ ไม่มีที่จอดหรอกบอกไว้ก่อน ไปโรงพยาบาลอะไรธัญญาเหรอ
อืม
ธัญญาไม่มีที่จอด
ขึ้นบนเลยดีกว่า
เส้นซื้อจากลำปางซื้อจากลำปาง เส้นเส้นไม่เหมือนที่นี่นะ ติด ไม่ติดครับ เดี๋ยวสองเขาอยู่หรอกเขาต้องไปเดินงานเรา
ตายแน่นอน โอ้ยอุ้ยเจ็บโอ้โอ้ย เจ็บโอ้ย เจ็บอ่ะโอ้ยไอ้บ้า เออแล้วตายอีกแล้วนะฮะ ไม่เคยกับอะไรฉันเลย เยี่ยม เยี่ยมยอด เฮ้ เจ็บว้าย เล่นเดี่ยวดีกว่าทุกคนครับ ทุกคนครับ อันกับผมทะเลาะกันเลยกันกับพี่เฮีย ห้าสี่สามสอง ห้าสี่อ่าห้าสี่สามสองเริ่ม กูจะพูดว่าอะไรนะโอ้ย ถ้าเธอไม่เมตตาปานีน้องเธอก็จะเออเฮียก็จะพูดสู่แต่ละคำเนี่ยเออ จะขัดกูทำไมเนี่ย เนี่ยเหรอ เนจนาเนจนาไม่เจนานี่เหรอ ไปแล้วอ่ะมันมันเร็วจัง ไอ้ป้า คนบะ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 เฮ้เฮ้เฮ้อย่างเงี้ยเหรอ เออ
อ้าวทำอะไรอีกอะ
ถ่ายขี้
ทำอะไร
ถ่ายขี้
ไม่ถ่ายแล้วคลิปเคิร์ฟจะไปแล้ว
นี่ของพี่กายโอ้โห นี่ของพี่กาย
อ้าวแล้วของหนูไปไหนอะ แล้วหนูเอาไปแล้วเหรอ
ไม่รู้ อืม
เอาไปยัง
ยังไม่รู้อยู่ไหน
ตลกว่ะเมื่อกี้ยังอยู่เลย
เอิ่ม
อ้าวแล้วมันหลงไปไหนอะ
ไม่รู้ เฮ้ย เปิดดิฮะเจ้าลงอย่างครับผม ปลีด
อันนี้ไง
มันไปแล้ว Daddy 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 Daddy
มันหล่นมันก็ไม่เก็บหรอก
อ้าวอาจจะไปรู้ล่ะ
มันจะไปรู้ได้ไง
ชนชนฉัน
แล้วมีกระเป๋าป่ะน่ะ
ไม่รู้
แล้วทำไมใส่กางเกงนอนไปวะฟ้าใส
ไม่ได้ใส่ ก็มันไม่มีอะไรใส่ โอเคลงอู่เลยนะฮะ กระเป๋าเราอยู่นั่นน่ะ ตอนนั้นสูงร้อยสามสิบนะฮะ โอ้โห โตหรือไงนี้ งานนี้ เออ ไปดิฮะ จะรออะไรฮะ อย่าคงดีมา เออเออเออ ไปเลย เจอกระเป๋าสามเฉยเลย บ้าหรือเปล่าเหอะ ฮะ เอาไปแล้วทุกคน หยุดก่อน
จะมาประกอบของ สมภูมิตรงไหนเจ๊
โรงพยาบาลเทศบาล อีกหน่อยคันนี่เขาก็สร้าง นี่เดียว